ไว้อันหนึ่งแล้วก็
อืม
เออ
แล้วก็กำมือ
เออ
อืม ไหนทำยังไงทำดูเอา
ทำไงไหนทำเร็วๆทำยังไง
ไหน อืม ไหนทำอธิบายด้วยว่าทำยังไง
อันกลางมือไว้อีกข้างหนึ่งแล้วก็ทำมาแบบนี้แล้วก็กำมือ
อืม อืม
ไหนทำให้ดูอีกไหมสิไหนนักการทำดูสิ
ไหนทำไง ไหนทำยังไง
กะ ทำแบบนี้ก่อน
ทำอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วก็
แล้วก็
ดิ่งใส่อย่างนี้
ไหนทำช้าๆทำช้าๆสิ
ใช่
ไหนทำไมนี้
ทำช้าๆสิเบาๆทำช้าๆ
slow slow
slow slow แบบเนี้ย
ทำแบบนี้ก็ได้
อืม
ไหนทำดิ
อืมอืม
ฮ่า
ดูนี่นะ
เอาเปาเริ่มงงเนี่ยไง นี่ไง
อืม
อืม
แบบนี้เหรอ
ย่ามาแล้วนั่น นี่ไง
แบบนี้เหรอ
ไหนทำแบบไหนเยอะอืม อืมไอ้บิ๊กทำมาเป็นเอาบิ๊ก
ดูนี่นะ
อืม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 ไงอย่างนี้นี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไง ที่มันทำอย่างเงี้ยสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาสลับไป
มานี่เหรออ้ายมือจะบิดแล้ว
นี่เหรออาจูอาจูอาจู